ราที่หนึ่งนี้นะคะเป็นพระเนื้อดินค่ะพระเนื้อดินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะเนื้อดินแห้งๆเก่าๆมันๆแบบนี้เลยนะคะเป็นพระเนื้อดินไม่ทราบที่ไม่ทราบพิมพ์ค่ะเก่าๆแห้งๆมันๆนะคะนี่นะคะเนื้อดินแห้งๆแบบนี้เลยรายการที่หนึ่งสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทรายการที่หนึ่ง พลาเนื้อดินนะคะแห้งๆเม็ดแร่ม,มวลสารยังเห็นชัดเจนอยู่นะคะองนี้สา0รบาทค่ะรายการที่1รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่2รายการที่2นี้นะคะเป็นพลารูปหลอหลวงพ่อเงินไม่แน่ใจว่าเป็นวัดห้วยเขนหรือเปล่านะคะไม่แน่ใจนี่นะคะ ส่วนตัวน้องดูพาไม่เป็นนะจ๊ะพี่ๆท่านไหนสนใจก็ดูก็ให้ชอบเลยนะคะดูกันเอาเองเลยนะคะใต้าฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะรูปหลอนหลวงพ่อเงินนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์แล้วกันเนาะเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะเก่าๆแบบนี้เลยเก่าๆแบบนี้เลยเคยผ่านการใช้งานมานะคะเคยผ่านการใช้งานมานะคะองนี้รายการที่สอง สามร้อยบาทค่ะรายการที่สองสามร้อยบาทนะคะรายการที่สองรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่สามเป็นพละปิดตานะคะพละปิดตาเนื้อผงคุกลัก,กเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะพละปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะเก่าๆ,ๆแห้งๆแบบนี้เลยไม่ทราบกูกไม่ทราบพิมพ์ค่ะสวยๆแห้งๆนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผมคุกรักนะคะไม่ทราบกลุไม่ทราบพิมพ์รายการที่สามสามร้อยบาทนะคะรายการที่สามสามร้อยบาทนะคะรายการที่สามค่ะพระปิดตาเนื้อผมคุกรักนะคะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะด้านหลังเขาเรียกพิมพ์อะไรก็ไม่ทราบนะคะเนี่ยนะคาบกุกคาบเก่าฝังในซอกนะคะจะเห็นชัดเจนแบบนี้เลย นี่ยนะคะเก่าๆสวยๆแห้ง,หงรายการที่สามสอบาทค่ะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่เป็นเหรียญหล่อไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะอันไหนด้านหน้าด้านหลังเราก็ไม่รู้นะนี่นะคะจะเขียนปีสองสี่หกห้านะคะ สองสี่หกห้าเป็นเหรียญแบบนี้ค e> ่ะเหรียญล่อเก่าเก่าเหรียญหล่อโบราณนะคะเก่าเก่แบบนี้เลยรายการนี้เป็นรายการที่สี่สามร้อยบาทค่ะรายการที่สี่รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้าค่ะรายการที่ห้านี้นะคะเป็นเหรียญเนื้อชินค่ะเนี่ยนะคะ เป็นเหรียญเนื้อชิ้นไม่ซาบกุไม่ซาบพิมนะคะเนื้อชิ้นแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะเป็นพลาเนื้อชิ้นแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะไม่ซาบกุไม่ซาบพิมนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ห้าค่ะสามร้อยบาทนะคะรายการที่ห้าสวยเดิมเก่าๆแบบนี้เลย สา0บาทนะคะรายการที่ห้าค่ะเนี่ยนะคะเป็นพลาเนื้อชิ้นแห้งๆเก่าๆตามสภาพเลยนะคะตรงนี้300บาทนะคะรายการที่ห้ารายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่6เป็นพลัขุดสะนะคะเนี่ยนะพลัขุดสะเนื้อผงเก่าๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะพลัขุดสะนะคะ เป็นพาะเนื้อผงเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะสวยเดิมเก่าๆนะคะคาบกุคับเก่าชัดเจนแบบนี้เลยรายการนี้เป็นรายการที่6 300บาทนะคะรายการที่ 6- 300บาทพาขุดสรเนื้อผงนะคะเป็นพานเนื้อผงแห้งๆ,ๆเก่าๆมวลสารยังเห็นชัดเจนอยู่นะคะ300บาทเท่านั้นนะคะรายการนี้เป็นรายการที่6 รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่7รายการที่7นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่ออ่าหลวงพ่อชินราชนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อชินราชเนื้อทองแดงลมดําสภาพเก่าแบบนี้เลยเนี่ยนะคะด้านหลังค่ะด้านหลังจะเขียนว่ารุ่นยกช่อฟ้านะคะด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อทองคําวัดแม่ละกาเนี่ยนะคะ ด้านหลังจะเขียนแบบนี้เลยนะคะด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อทองคําวัดแม่ละกานะคะเนื้อทองแดงลมดาค่ะด้านหน้าเป็นพระพุทธชินราชนะคะหลวงพ่อชินราชรายการนี้เป็นรายการที่เจ็ดสามร้อยบาทนะคะรายการที่เจ็ดสามร้อยบาทค่ะรายการที่เจ็ดนะคะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่แปด รายการที่8นี้นะคะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะไม่ทราบกุ่ไม่ทราบพิมพ์องค์นี้นะคะจะเห็นคาบกุ่คาบเก่าตามซอกนะคะตามซอกจะเห็นคาบกุ่คาบเก่าชัดเจนแบบนี้เลยนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุ่ไม่ทราบพิมพ์นะคะเก่าเก่าสวยๆสภาพเคยผ่านการใช้งานมาใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะตรงใต้ฐาน สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ําได้มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ําได้มีห่วงพร้อมนําไปขึ้นคอได้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่แปดสามร้อยบาทค่ะรายการที่แปดพี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิป ทุก EP กันเลยนะคะจะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มค่ะสายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะที่0834374753 0834374753นะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลยจะส่งฟรีกันทุกรายการเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาได้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดของดีของราคาถูกองละ300บาท4ี่องหนึ่งพันนะคะจะส่งฟรีกันทุกรายการนะคะพี่ขารายการนี้เป็นรายการที่8 300บาทรายการต่อไปคะ่ะเป็นรายการที่9 <c oughs> รายการที่เก้านี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะรุ่นเจริญพรบนนะเนี่ยนะคะเหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นเจริญพรบนปีสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะเก่าๆสสวยแบบนี้เลยด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะด้านหลังเก่าๆส,สวยๆนะคะสภาพดีแบบนี้เลยรายการนี้เป็นรายการที่เก้าสามร้อยบาท เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะรุ่นเจริญพรบนปีสองห้าหนึ่งเจ็ดเนื้อทองแดงเก่าแบบนี้เลยนะคะสามร้อยบาทนะคะรายการที่เก้ารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบค่ะรายการที่สิบนี้นะคะเป็นเหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเป็นเหรียญเนื้อชินนะคะแห้งแบบนี้เลย ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพอ่อด้านหลังจะเห็นรอยจานยันชัดเจนนะคะด้านหลังเนื้อชิ้นแห้งๆเก่าเก่าสภาพดีเนี่ยนะคะสวยเก่าสภาพดีรายการนี้เป็นรายการที่สิบสามร้อยบาทค่ะรายการที่สิบรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะรายการหนึ่งหนึ่งนะคะองค์นี้ องนี้นะคะจะเป็นเนื้อชินค่ะเนี่ยนะคะเป็นพลาเนื้อชินมีน้ำหนักนะคะใบหน้าท่านเหมือนเป็นพระฤาษลีนะคะเป็นพระฤาษลีเก่าๆแบบนี้เลยนะคะเก่าๆแบบนี้เลยค่ะสภาพดีนะคะ,สภ,ะ,คะสภาพสวยแห้งๆเก่าๆเป็นพราเนื้อชินมีน้ำหนักนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สามร้อยบาทรายการที่สิบเอ็ดนะคะสามร้อยบาทนะคะรายการที่สิบเอ็ดรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสองรายการที่สิบสองนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อไปค่ะไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างเหรียญรลอหลวงพ่อไปนะคะไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างเก่าๆแบบนี้เลยสภาพใช้ เก่าเสภาพใช้แบบนี้เลยนะคะองคนี้รายการนี้เป็นรายการที่สิบสองสามร้อยบาทรายการที่สิบสองรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสามค่ะรายการที่สิบสามนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะพระปิดตาเนื้อผงหลวงปู่ยิ้มลงรักเก่าเก่าแห้งแแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ ปลาปิดตาเนื้อผงหลวงปู่ยิ้มนะคะลงลักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะด้านหลังสวยเก่าสภาพยังดูดีอยู่นะคะเป็นพลาเนื้อผงแห้งๆลงรักแห้งๆลอนๆนะคะเก่าๆ,ๆแบบนี้รายการที่สิบสาามร้อยบาทนะคะรายการที่สิบสาม พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะเป็นพระเนื้อผงเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย300บาทรายการที่13รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่14รายการที่14นี้นะคะเป็นเหรียญจุลาลงกรเนื้อโลหะสีงเงินแบบนี้เลยนะคะเหรียญจุลาลงกรนะคะด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะด้านหลังเก่าๆสวยๆแบบนี้ขอบเหรียญเป็นขอบเหรียญสตางค์ค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่14 300บาทนะคะรายการที่14เนี่ยนะคะ300บาทนะคะรายการที่14เป็นเหรียญจุลาลงกรนะคะเนื้อสีเงินเงินขอบเหรียญเป็นขอบเหรียญสตางค่ะ <c oughs> เนี่ยนะคะเป็นขอบเหรียญสตังเก่าแบบนี้เลยรายการที่14 300บาทรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่15รายการที่15นี้นะคะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะเนี่ยนะคะเหรียญหล่ลอหลวงปู่สุขไม่แน่ใจเนื้อนะคะไม่แน่ใจเนื้อรู้แต่ว่าเป็นเนื้อโลหะมีน้ําหนักนะคะเก่า,าๆแบบนี้เลยคาบกุกคาบเก่าคาบเข,ขียวๆตามซอก <c oughs> เห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะ เหรียญลอหลวงปู่ศุขนะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้300บาทนะคะ300บาทรายการนี้เป็นรายการที่15 300บาทนะคะพี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิปทุก ep กันเลยนะคะจะส่งฟีดกันทุกรายการไม่มีบบกเพิ่มค่ะ เนี่ยนะคะเหรียญหลวงปู่สุขนะคะรายการที่15 300บาทค่ะราคาองค์ละสามรอยบาท4องค์หนึ่งพันนะคะสายด่วนกันเข้ามาได้ที่083 437 4753 083 437 4753เนะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลยรายการนี้เป็นรายการที่สิบห้าบาทรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่16ค่ะ รายการที่16นี้นะคะเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะเก่าๆแห้งๆแ,แบบนี้เลยนะคะพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะคราบกุคราบเก่าชัดเจนดูดีแบบนี้เลยนะคะสวยเดิมสภาพดีเนี่ยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่16 300บาทนะคะรายการที่16 3 0 0บาทค่ะรายการที่16นะคะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่17เป็นพลาสมเด็จพิมพ์เส้นได้เนื้อผงนะคะลงลักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะพลาสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะคะเป็นพลาเนื้อผงแห้งๆเนื้อหนึบๆเก่าๆนะคะมีคาบลงลักปิดทองเก่าๆทั่วทั้งองค์เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะเนื้อหนึบหนึบสภาพแบบนี้เลยนะคะองนี้นะคะจะเป็นรายการที่17 300บาทค่ะรายการที่17รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่18ค่ะเป็นลูกอมนะคะไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อปิดทองเก่าๆมาโทษทององคนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลย ลูกอมนะคะไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเก่าเก่าสวยสวยนะคะสภาพดี300บาทค่ะรายการนี้เป็นรายการที่18นะคะ300บาทลูกอมนะคะปิดทองเก่าเก่าสวยสวยมาแบบนี้เป็นลูกอมเนื้อผงค่ะไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ300บาทนะคะรายการที่18 นี่นะคะ300รอบาทค่ะรายการที่18รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่19รายการที่19นี้นะคะเป็นพลนเนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะองนี้นะคะเป็นพลนเนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะด้านหลังสวยเดิมเก่าๆแบบนี้เลยสภาพดี เนี่ยนะคะเป็นเนื้อชิ้นแห้งๆเก่าๆ,ๆนะคะสภาพดีสภาพสวยเนี่ยนะคะเนื้อชิ้นแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยรายการที่สิบเก้าสามร้อยบาทนะคะรายการที่สิบเก้าเนื้อชิ้นแห้งๆเก่าๆแบบนี้สามร้อยบาทนะคะรายการที่สิบเก้าค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่20รายการที่20นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะเหรียญหลวงพ่อคูณเนื้อทองแดงลมดํามีโคดด้านหน้าเนี่ยนะคะเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะเป็นเนื้อทองแดงลมดํามีโคดด้านหน้าสภาพตัวใบหน้าท่านชัดเจนแบบนี้เลยหัวไหล่กลมๆแขนลำๆนะคะเส้นเหรียญสวยๆอยู่นะคะเส้นเหรียญสวยอยู่นะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะเขียนปี2519เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะปี2519เนื้อทองแดงลมดำค่ะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะสวยเดิมเก่าๆแบบนี้รายการที่20300บาทค่ะรายการที่20นี่นะคะ300บาทนะคะรายการที่20ค่ะเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะเป็นเนื้อทองแดงลมดำ 300บาทรายการที่20ค่ะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่21รายการที่สองหนึ่งนะคะเป็นพระรูปลอหลงพ่อเงินค่ะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะองนี้รูปหลอหลงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์สภาพเก่าแบบนี้เลยค่ะสภาพเก่าสภาพสวยคลาสสิกมาแบบนี้เลยนะคะ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะใต้ฐานรายการที่21บนะคะ300รอบาทรูปหล่อหล่อพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนี่ยนะคะ300บาทนะคะรายการที่21สิสวยๆเก,าเก,าเกาา่าๆคลาสสิกแบบนี้นะคะ300บาทค่ะรายการที่21 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสองรายการที่ยี่สิบสองนี้นะคะเป็นพระลีลานะคะพระลีลาเนื้อดินค่ะไม่ทราบพิมพ์นะคะไม่ทราบกุกพระลีลาเนื้อดินเป็นพิมพ์แบบนี้เลยนะคะไม่ทราบกุนะคะเป็นพิมสองหน้านะคะพิมสองหน้านะคะองค์นี้นะคะเป็นพระเนื้อดินพิมสองหน้าแบบนี้เลย ไม่ทราบกุนะคะอ,องนี้รายการที่22 300บาทค่ะรายการที่22นี่ะคะพราลีลานเนื้อดินพิมพสองหน้านะคะเนื้อดินแห้งๆเก่าๆนะคะเม็ดแร่ดอกมะขามแร่สีสวยชัดเจนแบบนี้เลยจะเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะรายการที่22 300บาทพี่ๆท่านไหนสนใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะคะกดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาได้เลยจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาองค์ละ300บาท4อง์์1 0 0พันะคะอง์ละ300บาท4องค์1,000จะส่งฟรีกันทุกรายการเลยไม่บวกเพิ่มนะคะสายด่วนปิดด่วนได้เลยจากที่083 437 4753 0834374753นะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันจะส่งฟรีกันทุกรายการไปเลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่22 300บาทค่ะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่23รายการที่23นี้นะคะเป็นเหรียญเนื้อชินไม่ทราบอุไม่ทราบ,ราบพิมพ์ค่ะเก่า,า,าแๆแห้งๆนะคะ เหรียญเนื้อชิน้นไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆแห้งๆแ,แบบนี้เลยนะคะสะภาพดีสภาพยังสวยอยู่รายการนี้เป็นรายการที่23 300บาทค่ะรายการที่23รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่24เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่องเงินนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมเนี่ยนะคะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่องเงิน เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมกาเก่าสวย,สวยแห้งแบบนี้เลยนะคะใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะใต้ฐานสวยเก่าแห้งนะคะสภาพดีรายการที่24 300บาทค่ะรายการที่24รูปหลอดหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ300บาทรายการที่24 นนี่ะะคะรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ยีห้ารายการที่25้านี้นะคะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชเนื้อทองแดงลมดำสภาพสวยนะคะองนี้สภาพเก่าเก็บแบบนี้เลยนะคะเจ้าของเดิมเขาเก็บดีมากๆเลยนะคะพระพุทธชินราชนะคะเหรียญพระพุทธชินราชด,ด้านหลังเป็นพระเมเหสวนค่ะด้านหลังเป็นพระเมรุสวนนะคะ เ็นเนื้อผิวแบบนี้เลยนะคะมาพร้อมห่วงมาพร้อมมีห่วงนะคะพร้อมนําไปขึ้นคอได้เลยค่ะเหรียญพระพุทธชินราชด,ด้านหน้าด้านหลังเป็นพระนาเรศวรแบบนี้นะคะรายการที่25 300บาทค่ะรายการที่25 300บาทนะคะรายการที่25ค่ะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่26 รายการที่ยีหนี้นะคะเป็นพันลอดเนื้อดินนะคะเก่าๆแห้งๆคราบกุคราบเก่กากยังเห็นอยู่นะคะองนี้พันลอดเนื้อดินนะคะคราบกุคราบเก่าสวยๆแห้งๆแบบนี้เลยสภาพดีเนี่ยนะคะสวยเก่กาคลาสสิกนะคะองนี้เป็นรายการที่2ี่สิบามรอบาทค่ะรายการที่26 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่27ค่ะรายการที่27นี้นะคะองค์นี้จะเป็นกะลาแกะลาหูค่ะไม่แน่ใจไม่เอาเป็นว่าไม่ทราบหลวงพ่อแล้วกันเนาะเพราะว่าน้องก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะเจ้าของเดิมเขาบอกมานะเนี่ยนะคะองค์นี้นะคะจะเป็นรายการที่27เป็นกะลาแกะลาหูนะคะไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ ด้านหลังมีรอยจานร์ยันทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยนะคะด้านหลังเห็นรอยจานยันชัดเจนเลยนะคะสวยๆนุ่มเดิมเป็นเนื้อกลาค่ะเนื้อกลาแกะลาหูนะคะแบบนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดสามร้อยบาทค่ะรายการที่ยี่สิบเจ็ดสามร้อยบาทนะคะรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะเนี่ยนะคะ กะลาแกะลาหูไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพอ่อด้านหลังมีรอยจานยันเห็นชัดเจนแบบนี้300บาทนะคะรายการที่27รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่28รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะรายการที่28ค่ะเป็นเหรียญ25สศตวตรรษเนื้อสีเงินแบบนี้เลยนะคะเหรียญ25สตวตรรษเป็นเนื้อสีเงินเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างสวยเก่าเป็นเนื้อสีเงินนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ําได้ค่ะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ําได้มีห่วงพร้อมนําไปขึ้นคอได้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่28 300บาทนะคะรายการที่28เหรียญย5่สิตววรษนะคะเป็นเนื้อสีเงินเก่าเก่าสภาพดี มาพร้อมเล่มกรอบพลาสติกกันนำได้นะคะรายการที่28เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้300บาทนะคะ300บาทเนี่ยนะคะจบไปแล้วนะคะสำหรับอี